World of Legend โลกแห่งตำนาน หนุมาน หนุมาน เป็นลิงเผือกกายสีขาว มีเขี้ยวแก้วอยู่กลางเพดานปาก สวมกุณฑล มีขนเป็นเพชร มีเขี้ยวเป็นแก้ว และหาวเป็นดาวเป็นเดือน ใช้ตรีเพชรเป็นอาวุธประจำตัว ฉลาดรอบรู้ หัวดื้อ เจ้าชู้ และมีภรรยามากมาย เป็นลิงที่มีฤทธิ์มาก สามารถสำแดงเดชได้หลายประการ เช่น ขยายร่างกายให้ใหญ่โต แปลงกายหายตัวได้ และยังอยู่ยงคงกระพัน เป็นอมตะ เมื่อมีอันตรายถึงตายแล้ว เพียงแค่มีลมพัดมา หนุมานก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ด้วยอำนาจของพระพาย ผู้เป็นบิดา หนุมานได้ถวายตัวเป็นทหารเอกของพระราม รู้ใจพระรามที่สุด ได้ช่วยต่อสู้ร่วมรบเพื่อชิงตัวนางสีดากลับมาจนถึงสิ้นสงคราม อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง World of Legend โลกแห่งตำนาน จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเรานะคะ